วันนี้นะครับก็มาอัปเดตผลงานกันหน่อยนะครับ ด้านหลังของอ้ำคันนี้ก็เป็น BMX1 นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับคันนี้มันมีโจทย์อยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการเคลือบและให้รถเงางามแตกต่างจากเดิม เพราะว่าเพื่อนๆของเขานะครับเคยนำรถไปเคลือบกราฟีนมาแล้วจากที่อื่นนะครับแล้วก็มาอวดกันเองนะครับเขาบอกว่าไปเคลือบมาแล้วมันไม่เงาแตกต่างเลย เห็นว่าอยู่ในห้องอ่ะมันเงาจริง แต่พอเห็นตามหน้างานเนี่ยคือมันไม่เหมือนกับรถที่ผ่านการเคลือบมาเลยนะครับลูกค้าชอบประโยคที่อ้ำพูดว่าถ้าทำกับอ้ำไปแล้วรถไม่สวยไม่เงาไม่แตกต่างจากเดิมเอาเท้ามาลูบหน้าได้เลย ลูกค้าก็เลยเอาคันนี้มาเป็นบทพิสูจน์นะครับให้อ้ำจัดการให้นะครับคันนี้นะครับเรามีการขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลย ลูกค้าที่ใช้ BM นะครับหรือรถรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นสีขาวลองไปสังเกตที่ผิวแลกเกอร์นะครับเขาจะมีลักษณะเป็นคลื่นๆเหมือนผิวเปลือกส้มนะครับผิวตัวนี้แหละมันทำให้รถนั้นไม่เงาไม่แตกต่างจากเดิมเลย ถ้าเรามีการเคลือบเซรามิกหรือเคลือบกราฟีนแล้วไม่ขัดปรับผิวส้มเนี่ยอ้ำบอกเลยว่าความเงางามเนี่ยมันเป็นความเงางามมโนที่อยู่ในห้องกระจกแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้ามาดูกลางแจ้งนะครับบอกได้เลยว่ามันจะเงาใสมีมิติมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็คันนี้เคลือบโปรแกรม Premium Super Resin นะครับเป็นน้ำยาตัวใหม่นะครับ Resin Prime Resin Pow ตัวแรกก็ Resin Prime นะครับก็ตัวนี้เป็นน้ำยา base ซิลิก้าผสมกับกราฟีนนะครับให้ความแข็งแกร่งของตัวผิวรถเลย แล้วก็ top coat อีกชั้นด้วยโบโรฟีนนะครับเป็นน้ำยาที่สร้างความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถ healing รอยขนแมวตัวเองได้นะครับแล้วนี่นะครับความเงางามที่ Autospa เราจัดให้ลูกค้านะครับรับรองเลยว่าเงางามแตกต่างจากเดิมแน่นอน และยังไม่พอนะครับนอกจากที่เราจะมีการเคลือบเรซินเข้าไปแล้วเนี่ยช่วงล่างใต้ท้องนะครับเรามีการยกล้างทำความสะอาดและเคลือบให้หมดเลย รวมไปถึงการเคลือบภายในด้วยนะครับอ่ะต่อมาครับด้านในนู้น Denza D9 คันนี้เคลือบโปรแกรมตัวกราฟีน high gloss นะครับแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแนวปะทะด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงไฟหน้ากันชนหน้าทั้งหมดเลย ส่วนที่เป็นสีเงาเราเลือกฟิล์มเงาให้นะครับส่วนที่เป็นสีด้านพวกนี้เราก็ติดฟิล์มด้านให้ครับคงคอนเซปต์รถแบบเดิมๆเลยโปรแกรมกราฟีน high gloss นะครับคันนี้เรามีการขัดปรับผิวส้มทั้งคันเลย ต้องการที่ให้รถนั้นเงางามแตกต่างจากเดิมนะครับซึ่งลูกค้าคันนี้เคยติดตามผลงานร้าน Autospa มานานแล้ว แล้วก็วันนี้ได้ถือโอกาสที่ได้ใช้บริการลูกค้าเข้ามาดูตัวอย่างงานจริงนะครับก่อนที่ตัดสินใจทำเห็นความเงาแตกต่างอย่างแน่นอนเพราะว่า Denza D9 เนี่ยลักษณะผิวส้มของเขานี่ค่อนข้างที่จะหนักกว่า BM คันเมื่อกี้นะครับคือมองไปแล้วมันจะเป็นคลื่นขุ่นๆเลย แต่ถ้ามีการปรับผิวส้มแล้วเนี่ยครับมองไปนี่อ้ำจะสอนเพื่อนๆนะครับในการดูภาพเงาสะท้อนให้เราดูตรงๆแบบนี้ได้เลย เราจะเห็นภาพเราว่าคมชัดมากเลย ไม่ต้องมาคอยแบบว่าถ่ายรูปในมุมนี้นะไอ้มุมเนี้ยผมบอกเลยว่าถ่ายรับแสงแบบนี้ยังไงมันก็เงา แต่ความคมมาให้ดูกันตรงๆแบบนี้เลยดูผิวกันใกล้ๆเลยฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูโฆษณานะใครที่ชอบถ่ายรูปแล้วแบบว่าถ่ายรับแสงนะอ้ำบอกมันเงาทุกคันแหละแต่ให้มาดูด้วยตาเปล่าดีกว่ามันจะแตกต่างจากเดิมอย่างได้ชัดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เป็น Toyota Vellfire คันเดิมๆนะครับเป็นสีดำแล้วก็ wrap สีทองแชมเปญนะครับก็เพิ่มความ luxury ขึ้นมานี่ช่างก็กำลังทำงานครับ เดี๋ยวเหลือก็หลังคาคานแล้วก็กันชนด้านหน้าก็จะเสร็จแล้ว และด้านนู้นนะครับที่ช่างกำลังขัดสีอยู่ก็เป็นงานขัด recoat นะครับย้ำนะครับเพื่อนๆฟังให้ดี งานขัด recoat เนี่ยช่างที่ให้การบริการด้านนี้จะต้องมีความรู้ความชำนาญเท่านั้นนะครับในการที่เราเคยไปได้ยินมาว่าการขัด recoat ขัดซ้ำๆบ่อยๆ แล้วแลกเกอร์จะแตกแล้วเกอร์จะพังสีจะบางเนี่ยอ้ำบอกเลยใครที่กำลังโฆษณาแบบนี้อยู่ บอกลูกค้าไว้เลยนะครับว่าเขาขาดความรู้ความชำนาญในการดูแลรถนะครับเพราะว่า ใบขัดสีเนี่ยมันมี 5-6 เบอร์เลย มันมีทั้งละเอียดทั้งหยาบทั้งขัดปานกลาง ฉะนั้นรถลูกค้าที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยแต่ละคนมีลักษณะการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีริ้วรอย บางคนแทบจะมีแค่มลภาวะติดอยู่นะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกใบขัดให้เหมาะสมกับตามหน้างานนะครับ วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาให้ดี สมมุติรถมีรอยหนักๆเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะขัดให้เขาหายแบบ 100%นะครับ เราต้องเผื่อแลกเกอร์เขาใช้งานอนาคตด้วย แต่รถที่มีมลภาวะเนี่ยที่ไม่มีริ้วรอยนะครับ มีคราบสกปรกแล้วมันไม่ลื่นเนี่ยเราก็เลือกใบขัดที่มันละเอียดครับ เคลียร์มลภาวะทั้งหมดออกไป แล้วก็เคลือบเซรามิกให้ใหม่ แล้วต้องบอกนะครับว่างานบริการ recoat ร้าน Autospa เนี่ย 1,000 บาท เราไม่ได้มาแค่ maintenance เติมน้ำยาบำรุงผิวฉีดสเปรย์บ้าบอเลยนะ เราคือการขัดทำใหม่ทั้งคันเลยนะรถไปล้าง detailing ขัดเคลียร์ยางมะตอยละอองสีคราบน้ำมูลนกทั้งหมดรวมถึงริ้วรอยนะครับแล้วก็ทำการเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีนให้ใหม่ทั้งคันเลยในราคาแค่ 1,000 บาทอ้ำบอกเลยว่ามันคุ้มกับลูกค้ามากกว่าการที่คุณต้องไปเสียเงิน 1,000 1,500 แล้วไม่มี recoat ให้นะครับยังไม่พอยังให้ความรู้แบบผิดๆอีกนะครับนั้นลูกค้านะครับที่สนใจในงานบริการด้านนี้อ้ำบอกเลย คุณอย่าไปหลงเชื่อโฆษณาแม้กระทั่งตัวอ้ำเหมือนกัน คุณไม่ต้องมาเชื่ออ้ำทั้งหมดในการพูดตรงนี้ คุณต้องไปดูด้วยตาเปล่า ไปดูงานจริงเลยครับ แล้วก็เปรียบเทียบผลงานแต่ละร้านแต่ละร้าน ว่าในราคาที่มันแตกต่างกันผลงานมันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง บางที่อาจจะถูกก็ได้งานตามราคาถูก บางที่อาจจะแพงก็ได้งานอีกแบบนึง แต่เรื่องความเงางามอ้ำบอกเลยว่า คุณอย่าดูแค่สื่อออนไลน์ อย่าดูแค่วิดีโอ อย่าดูแค่รูปภาพทางสื่อออนไลน์ คุณต้องไปดูด้วยตาเปล่าจริงๆเลยมาดูฝากระโปรงตัวอย่างแบบนี้ คุณก็จะเห็นงานตัวอย่างเลยมาดูรถจริงๆครับว่า Autospa เราให้งานใหม่ให้บริการอย่างไรบ้าง แล้วสำคัญมากกว่านั้นมาดูสภาพร้านครับว่าร้านมีความน่าเชื่อถือมีความมั่นคง ที่จะดูแลเราได้นานๆหรือไม่ไอตัวเนี้ยอ้ำบอกเลยงานบริการหลังการขายได้เป็นตัวชี้วัดเลย ร้านที่เปิดให้บริการมานานๆนะครับงานบริการหลังการขายในการขัด service ในการขัดทำใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีให้ลูกค้าดูทุกวัน จุดเนี้ยแหละครับเป็นจุดที่ลูกค้าควรจะพิจารณาให้ดี อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาเยอะครับอ้ำไม่อยากให้คุณเสียเงินโดยที่คุณไม่มีความรู้ครับขอบคุณครับ